มะม่วงกวนครับ คนกวนบ่อยู่ กวนเองอะ
เออ กวนเอง โฆษณาเอง
เซลล์ซอบใส่
หม่องอื่นเปรี้ยวครับ หม่องนี้เปรี้ยวกว่าหม่องอื่น
เอาอันนี้ไว้ทำไมนี่
ไว้กิน
เอากิน
ใส่ถ้วยไว้
ใส่เบิ่งผลงานดูหั่นน่ะ อัน โอ้ พู้นนะ พู้นนะ เมา อันนี้เศษมันบ่
เออ
อันนี้มัดละเท่าไหร่นี่ คือจั่งหม่ำนี่แหม หม่ำเมืองพลนี่นะ
เอาเย็นเดี๋ยวเอาไปล้างอันนี้
โอ้ สีเหลืองงามขนาดใหญ่
เอามันมี ถ้าเฮาบ่มไว้มันสิเป็นจังซี่เด้ มะม่วง
อันนี้สุกๆ จากต้น เด็ดลงมาจากต้นแล้วมา อันนี้เด้บ่ บ่ได้บ่มเนาะ
สีธรรมดา สี
บักม่วงกวน เดี๋ยวคนกวนเนาะ คนกวนบักม่วง กำลังเดือดเลยครับ
กวนเองเว้าเอง
กวนเองเว้าเองครับ บ่ได้กวนตีนครับ กวนบักม่วงครับ สดๆ เลย สนใจสั่งได้ครับ ลาวบ่ขายดอก สั่งไว้ซื่อๆ หั่นล่ะ <laughs> ลาวเฮ็ดไว้กินเอง แม่นบ่ยาย <laughs> บ่ขายเนาะ เฮ็ดไว้กินเองเนาะ
เฮ็ดไว้กินเอง
เฮ็ดไว้กินเอง บ่ขาย สนใจสั่งได้ สั่งได้ก็บ่ขายคือเก่า
เฮ็ดจั่งใดก็บ่ขาย
เฮ็ดจั่งใดก็บ่ขาย
เนื้อมันแตกแล้วนี่ไง
อันนี้บ่ได้ปั่นเนาะครับเนาะ เอาเนื้อ เอาแต่เนื้อๆ มันเลยบ่ครับ
เนื้อล้วนๆ เลยเนาะ
เนื้อล้วนๆ
เดี๋ยวมันจะแห้ง แห้งพุ้นละบัดนี้ รอตอนแห้งค่ะ รอตอนแห้ง
ประมาณจักชั่วโมงครับ ประมาณจักชั่วโมงหนึ่งแหละ
แม่น
เตาประหยัดแก๊สครับ อันนี้ใส่ถ่าน